นี่ปุ๋ยคอกอัดเม็ดครับผม ตัดเตรียมไว้เอาใส่รถไปว่านครับ นะครับผมเครื่องว่านมาครับผม ใส่ท้ายรถไถเลยครับ เอาแล้วครับผม ตรงมุมนี้ครับผม ไปแล้ว
เอาฮุบกินแล้ววันนี้ยักษ์
ดีครับผม
ไอ้
เจอกันครับผมกับพี่เยี่ยมเชียร์ครับผม รับจ็อบครับผม นี่ปุ๋ยคอกอัดเม็ดครับผม ตัดเตรียมไว้เอาใส่รถไปว่านครับ ใส่เฮาละสิบ อันนี้ว่านไปแล้ว ใส่เฮาละสิบกระสอบครับผม ไปซูมครับผม ในสามเฮาแล้วผมเดี๋ยวไปต่อกันครับผม รถไถเพิ่นไปใส่แล้วไปใส่ส่ง แม่นวะโอเคโอเค ไปครับผมตามรถไถไปครับผม
เอาใจยางเอาไงนะใจยาง
ใส่ยาง ใส่ยางออกให้อายไปก่อนครับผม ใส่ยางคนปล่อยน้ำครับผม เราเป็นถอยเข้ามาครับผม นะครับผมเครื่องว่านมาครับผม ใส่ท้ายรถไถเลยครับ
오케이요. 에이, 기분, 기분 좋죠. 고마랑 가져가요?
มีสายครับผมคนครับ
네, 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 알아서요.
เดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้ครับผม ไปแล้วครับผม ลงแล้ว เป็นปุ๋ยคอกอัดเม็ดครับผม เพิ่นเอาใส่ถุงมาเพิ่นมาว่านครับผม มาเอาจากท้ายออกเลย ไปแล้ว เอาไอ้มาขึ้นแล้วครับผม ครับ ออกไปนำเลยครับผม อ่า เต็มเลยครับนี่ เป็นบริษัทคนครับผมใช้เครื่องทุนแรงครับผม นี่เป็นการว่านปุ๋ย โรยปุ๋ยในเฮ้าครับ ปุ๋ยคอกอัดเม็ดครับผม ไม่เป็นปุ๋ยอย่างพี่โอดิ
มีขี้ไก่ปุ๋ยขี้งัวน้ำกันกับสมกันนะ
อ๋อผสมกันเลย
เออปุ๋ยพืชไข่ปุ๋ยคอกบอกเขาปุ๋ยคอกเลย
เป็นปุ๋ยคอกเลยอัดอัดเม็ดเลย
เออ เออปุ๋ยคอกอัดเม็ด
อ๋อ
มันผสมหลายอย่างที่พูดไปอย่างเดียวก็มาถูกนะ
อ่า ผสมหลายอย่างครับจะเป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์เนาะ
เนี่ย
ขี้ไก่ขี้งัวขี้เอียง
ทั้ง ขี้แพะนี่นะ
หลายอย่างครับผสมกัน
นัดแน่นเนอะ
ไปลงกัน ลงกันครับผม ตรงมุมนี้ครับผม ไปแล้ว ตามไปเรื่อยๆครับ วันนี้มารับจ็อบครับผมเหมือนเดิมครับผมวันหยุด ตะแก่ ในเฮาเพิ่นให้มา ว่านปุ๋ยซอยไอ้เพิ่นครับผม รถไถใช้อันนี้นะครับผม ใช้รถไถว่านแล้วครับผม ตามเห็นอยู่ฟาร์มงัวง่ายๆนี่รถไถคันง่ายนี่ แล้วก็มีกล้วยแบบนี้เพิ่นเอาขี้งัวครับไปปั้นใส่ ทุ่งนาเลยครับผม อันนี้ในเฮาเป็นรถไถคันน้อย ใช้แบบนี้ปั้นออกเลยครับ ตามไปเรื่อยๆครับผม นี่เป็นงานการทำงานในเฮาครับผม ของประเทศเกาหลีใต้ครับผมงานเกษตรครับผม เพื่อคนที่อยากมา เบิ่งไว้ศึกษาเป็นแนวทางครับผม ไปแล้ว สองรอบหมดบ่สองรอบ หมดอยู่มั้ง หมดบ่พี่โอ บ่หมดครับผม ซ้ำอีกรอบ ไม่หมดครับผม ไปซ้ำรอบสาม นะครับผมเวลามันเพิ่นว่านเพิ่นโรยมาเต็มพื้นเลยครับ เดี๋ยวเก็บให้เพิ่นครับผม เป็นเม็ดแบบนี้ครับผม เห็ดอัดแทงเลยครับผม เป็นจัก ปุ๋ยคอกครับอายเพิ่นว่าจักขี้ไก่ขี้งัวโมนี่แล้วครับผม เพิ่นเตรียมดินว่าเพิ่นสิปลูกสลัดมั้งนี่ แต่ก่อนเพิ่นปลูกมะเขือไว้ครับผม มะเขือหมดแล้วเพิ่นรื้อปนี้เพิ่นก็พักดิน สิบห้ามื้อ เพิ่นเตรียม สิปั้นดินเฮ็ดแปลงสลัดแล้วครับผม สูงไหมครับ สองรอบสามรอบที่สามแล้วครับเนี่ย รอบสามน่าจะหมดแล้วครับ นี่เป็นรถเทารถไถคันน้อยครับผม บ่มีหลังคาครับผมมันในเฮา ถ้าอยู่นอกเฮาในทุ่งนาเพิ่นใช้แต่รถไถคันใหญ่ครับพวกจอห์นเดียพวกนั้นครับผม โอ้ยหมดแล้ววิ่งเร็วไปนี่ มาแล้วครับผม มาแล้วไปเดี๋ยวไปเตรียม เอาใส่รถให้อายเพิ่นครับผม ปุ๋ยก็จะ ที่เตรียมไว้ก็ ตัดปากมันไว้แล้ว ผมรู้ว่าปุ๋ยยี่ห้อยังครับผมนี่ครับผมของเกาหลี ปุ๋ยอัดเม็ดครับผม เม็ดมันเต็มเลยครับผม ปุ๋ยคอกอัดเม็ด เดี๋ยวรอรถไถไอเพิ่นมาครับผม นะครับผม นี่จะเสร็จแล้วครับผมสุดท้ายแล้วครับผม นี่เป็นงานในเฮ้าส์ครับผมของประเทศเกาหลีใต้ครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามผมที่แวะเข้ามารับชมครับผม อี พีนี้กันลาไปสำนี้ครับผม เสร็จงานแล้วครับผม บายบายครับผม